ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง สู่หม่องสู่บอนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและพี่น้องต่างประเทศกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอะ อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนแห้งอะไรพี่น้องแต่ว่าสาวแพงก็ใส่เสื้อแขนยาวเนาะเพราะว่าคันบ่ใส่แล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ยมันแหม มันแหมแบบว่าผิวแบบว่ามันแหมแบบมันแห้งอะนะเคยใส่แต่บ่ใส่แล้วจังได๋ บ่เคยปะเสื้อแขนยาวพี่น้องก็ ร้อนแต่ว่ามันแหมบ่อยากให้มันแหมพี่น้องเนาะ ใส่ก็บ่แม่นสิใส่อันเดียวใส่ซองซ้อนพี่น้อง ให้มันแหมเนาะ ร้อนพี่น้องน้องแรปเตอร์เพิ่นอยู่ในพี่น้องสะแพงก็มากินหมี่พี่น้อง ต้มเองพี่น้อง เล่นใส่ผักใส่ใส่ทุกอย่าง ใส่ทุกอย่างที่มีในตู้เย็นนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง มีไวๆห่อเดียวแต่ถ้าแพงมากินผักใส่ผักหลายๆพี่น้อง แซ่บ มังลิงก็เก็บมาจากสวน เอาให้เก็บปากเนาะ อ่ะเป็นอะไรพี่น้อง เอฟ ซี จะแพงกับบุสุริลงคลิปนะพี่น้องโทรศัพท์กับปกติพี่น้องเอ้ย มันตกแล้วมันแตก บัตรได้แน่บ่ได้แน่โทรศัพท์ น้องแรปเตอร์เพิ่นนอนอยู่ใน ให้แน่แล้วน้องแรปเตอร์กับเมื่อคืนไปซักยาพี่น้อง ซักยาอีกตอนแรกก็ไปซักอีกพี่น้องเอ้ย ให้มันครบสามเข็ม ก็ไข้แน่มื้อนี้ แล้วว่าขี้มูกก็คือว่า เบาๆลงแล้วนะพี่น้องสะแพงขังดังเพิ่นเมื่อเช้านี้ขี้มูกมันออกขี้มูกอันเขาขอโทษนะพี่น้องขี้มูกเขียวๆนะที่มันเฮ็ดให้ เป็นคราบดังนะพี่น้องเฮ็ดให้น้องแรปเตอร์หันใจบ่ได้ แล้วก็มอดแอร์นะพี่น้องเนาะเปิดพัดลมใส่เอากลางคืนกะ เมื่อคืนที่มันให้ ไปเดี๋ยวโทรศัพท์กะ เมื่อคืนที่มันให้ตอนดึกพี่น้องเอ้ยแอร์ไม่เท่า หายไปคือเจ็บคือปวดเนี่ยได้พี่น้องเอ้ยจนตกใจ ไม่เท่าสิพาไปห้องหมอพี่น้องยันลูก ยันหลานเจ็บ คือว่าอะไรคือเพิ่นเว้าอะไรพี่น้อง มันดอนออกพี่น้องกิน ว่าฮอดว่า เพลงลูก บ่ซ้ำเพลงหลานเพลงหลานนี่หลายพี่น้อง ไม่เท่าสิเป็นสิตายพี่น้องเอ้ย แบบว่าใจแบบย่านหลานสอกนะมันหายเล็กน้อยหายเนาะมันก็ปกติอยู่แล้วที่ว่ามัน มันไข้แต่มันต้องหายพี่น้องเอ้ย เหมือนกับแพงขึ้นใจฮ้อน คนลันย่าลานเป็นหันเป็นนี่ซอก เฮาก็แพงคือกันนะเพียงเนาะแต่ว่าเด็กน้อยมันแอบพี่น้องมันหาย ใครแน่แล้วมื้อนี้ก็ แต่ว่าสิซักยาอีกนะเพียงเนาะเผื่อมันความซัว เนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้มันแต่เด็กน้อยไข้ไปใส่ก็ไข้ ไปตลาดก็ไผก็ว่าเด็กน้อยไข้เบิดไปใส่ก็มันอากาศมันร้อนมันเปลี่ยนพี่น้อง อากาศมันเปลี่ยนแปลงขนาดผู้ใหญ่ยังอยู่ยากคือยังสิเด็กน้อย เฮาพากินหยังกินหมี่พี่น้องเอ้ย เจ็บปาก อยู่ยากไปใส่ก็ ร้อน แล้วก็เป็นฮ้อนในอีกเนาะ ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วใกล้สิฮอดปีใหม่ลาวแล้วพี่น้องเนาะ ไวเด้อพี่น้องเอ้ย พอแป๊บเดียวนึง เอาแพงก็คือสิไปลิ้นไสแต่พออยู่แต่แถวเรือนนี่แหละ กินอยู่แถวเรือนนี่แหละพี่น้องเนาะ บ่มีรถมีรางนำหมู่พี่น้องขี่รถจักรไปก็ฮ้อน ลิ้นแถวเรือนก็ม่วนพี่น้อง กับหมู่กับคู่ หาไผเห็นอืม สาวแพงลิ้นปีใหม่แบบใด คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องสาวแพงสิถ่ายให้เบิ่ง ม่วนเด้อพี่น้อง ถ้ามีหมู่เฮาแบบว่าหลายๆคนแบบว่าหมู่เฮาเล่นนำกันน่ะม่วน เจ็บปาก ฮ้อนใน โพงเบิดปาก ฮ้อนๆกินหยังก็ คือว่าจั่งใดเดะ บ่เป็น ขาดบ่ได้ก็ผักเนาะพี่น้องเนาะ สะแพงบ่มักซี้นนะบ่มักใส่ซี้น เอาไปกินเพลินก่อน ตักให้บ่ยาวซี้นกับลูกชิ้น อืมเจ็บปากเลย บ่าวยาวเพิ่นว่าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิไปนะพี่น้องติดตามเพิ่นในเด้อเพิ่นสิไปบ้านตากแดดเออบ้านตากแดดบ้านไม้ไหม ไกลไกลหน่อย สองร้อยไปรัก แล้วก็บ่มีสัญญาณเลยพี่น้องไป บอกสเปนว่าบ่มีสัญญาณเด้อไปพุ่นล่ะ ไปลงคลิปได้หรือบ่ ฮ้อนหัว แต่อากาศแบบนี้ ใส่เสื้อแขนยาวนะ ผิวมันจะเป็น แบบ คักๆพี่น้องมันแบบเหงื่อออกแล้วมันคัก แบบมาใส่เสื้อหนาวเท่าใดแบบ ไม่ใส่สองซ้อนนะ แต่ผิวของมันคือแบบใสพี่น้องเนาะใส่เสื้อแขนยาวหลายๆชั้น สูงก็ใส่สองซ้อนพี่น้อง ปะบ่ได้เสื้อแขนยาวแห้ง แห้งผิว หลังจากเราอบผิวตัวนี้แล้วต้อง เราอบผิวสองสามซ้อนแบบนี้แล้วไปต้องเหลือเขาออกเอาพี่น้อง เขาก็มาคัดผิวพี่น้องสครับที่สะเพงเคยขายนะพี่น้องที่สะเพงขายค่ะ หลังจากอันแดดบดยังเรียบร้อยนะพี่น้องค่ะไปอาบน้ำแรงๆ ไปคัดผิวนี่ว้าผิวพี่น้องเอ้ย มันจะเนียนนุ่ม ใสพี่น้องเอ้ย ตอนสะเพงถือผ้าน่ะ คือตอนสะเพงอันเป็นแม่ลูกอ่อนเนาะอันออกนอนดับเตอร์ตอนเป็นแม่ลูกอ่อนสองสามเดือน ขาสะเพงเป็นตุ่มหมดอ่ะ ขาสะเพงเป็นตุ่มพี่น้องมันมีแมงอัน แมงบางอย่างเอาเขาแมงเขียวๆฮะกัดขาสะเพง สะเพงเป็นคนขี้หวานอยู่แล้วนะพี่น้อง ขาสะเพงอะลายแบบเป็นตุ่มเป็นตุ่ม แต่สะเพงมาใส่สครับอันนี้ กับไข่เนี่ย แบบว่ามันก็บ่แม่นว่า สีขาวนะพี่น้องแบบสีขาวจั๊วะแบบนี้ มันค่อยๆใสออกค่อยๆใสออกพี่น้องเฮาคัดผิวมันเจ็ดให้ผิวเฮานุ่ม แต่ผิวเฮาใสผิวเฮานุ่มเนียนนะแบบนี้พี่น้อง แต่ถ้าเฮาใส่ไปนี่เฮาตากแดดมันก็ดำคือเก่านะพี่น้องเนาะอิหยังก็อย่านะพี่น้องเนาะ เจ้าสิใส่ครีมหยังมาก็อย่าถ้าเอาจากเจ้าเจ้ายังตากแดดอยู่ มันก็ดำคือเก่าพี่น้องครีมยังก็สู้บ่ได้ อาแพงก็ยังใส่อยู่เลยพี่น้องสครับผิว สนใจก็ถามได้นะพี่น้อง ก็ยังเอามาขายอยู่ แต่บ่ได้โพส ยังใส่อยู่พี่น้องสะแพงก็เพราะว่าช่วงอากาศหนาวสะแพงบ่สู่ใส่ มันหนาวพี่น้องอาบน้ำก็ทั้งยากเลย เผาอาบเผาจุ่มผ้าห่มแต่อันนี้ยามร้อนพี่น้องคัดแห้งใส่ ใส่ก่อนปีใหม่แล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ สะแพงสิสั่งบา บาร์นมนมมาใส่พี่น้อง ใส่ตอนสงกรานต์ เดี๋ยวสะแพงสิถ้ามันมาแล้วสะแพงสิรีวิวให้เบิ่ง พอฉันเป็นคนบ่มีนม คือพาน้องแรปเตอร์นี่ก็ยังบ่มี นมยังบ่มีพี่น้องนมน้อย ว่าฮ้อนคักเลย แต่ก็บ่แดดแห้งเลยพี่น้องมันบดๆฝนสิตกนะ อ่ะพี่น้องน้องด็อกเตอร์เพิ่นก็ตื่นแล้วพี่น้องกินนม เบิ่งพ่อนะคะนั่งเบิ่งพ่อพี่น้อง อืม
ทักทายครับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเปิดกุสู่สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย ซื่นแน่นอนหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไข้บ่คิงฮ้อนเด้อเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเลย
ลิ้นนะพี่น้อง
อ่าหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว
ลิ้นม่วน
Channel เนาะพี่น้องเลยอ่าช่วง ค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเลยเนาะ
นั่งเบิ่งพ่อพี่น้อง
อ่าตอนนี้มาพ่อกับบ่าวยาวก็ มาบ้านของน้อง สาดีอีกรอบหนึงพี่น้องเลยเนาะ อ่าหลังจากที่มาแต่บ้านน้องเดิม เพราะว่า อ่า น้องเพิ่นไปเข้าโรงเรียนเนาะสำหรับเคสของน้องสาลีพี่น้องเลยอ่าต้องมาช่วงแรงแน่
แจกบิดพี่น้องเบิ่งนะอ่ะโดยโดย
ถ้ามาช่วงเช้านี่แม่น
โดยอืมอืมอืมโดยโดย
เนาะ เอาพี่น้องเลยมีแต่ว่าทั้งหมอยาวเองมาในมื้อนี้พี่น้องกันเนาะก็ถือว่า
อืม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  ขี้มูกก็เริ่มเอื้อนแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าเป็นข่าวดีสุดๆเนาะสำหรับครอบครัว
ซักอีกสองมื้อนะเพียงเนาะ
อ่าสำหรับเคสของน้องสาลีพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า
อืม อ่าแม่เบิ่งเบิ่งตัวได้จ้ะ อืม เออเน็ตเบิดลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นอยากให้แม่เพิ่นอยากโม้นแขนแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมักแบบนี้ได้พี่น้องน้องแรปเตอร์นะ อืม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  คันบ่แบบนี้แหละนอนบ่หลับพี่น้องแต่ละคืน กับพ่อเพิ่นคือกันเพิ่นมักโม้นแขนพ่อเพิ่น ไข้แน่เลยพี่น้องอัปเดตอาการเพิ่นก็ถือว่ามื้อนี้ คิงบ่ฮ้อนพี่น้อง แต่ก็ซื่น ซื่นแบบว่า เราเบิ่งลูกเราก็รู้นะว่าแบบเด็กน้อยมันง่อยเหงาแบบว่ามัน ก็คือสิแบบไข้ขึ้นนะพี่น้องซักอีกสองเข็มก็คือสิดี เมื่อคืนนี่เด้ ไห้แท้ไห้ว่าพี่น้องเอ้ยไห้ คือเจ็บคือปวด จนอยู่บ่ได้แม่เฒ่าก็จนแบบ ใจสิขาดนำหลาน อ่า ยังบ่ได้ออกไปไสพี่น้องพู้นแหละ แดดบดก็ว่าสิพาเพิ่นออกไปซักยา ประมาณสี่ห้าโมงพู้นแหล้วพี่น้องจั่งสิพาเพิ่นออกไป เพราะว่าส่ำนี้มันยังร้อนอยู่พี่น้องออกไป แสดงว่าสิพาเพิ่นออกไปอั่น ย่างลิ้นพี่น้องอยู่เนาะร้อนร้อนอายดินอายแดดเนาะพี่น้องเนาะ อายแดดมันออกมาพี่น้องเอ้ย ว่าสิพาเพิ่นออกไปอั่น นอกหั้นนะพี่น้องบ่อยากให้เพิ่นอยู่ห้องหลายเพราะว่ามันร้อนอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องได้ขับกลับมาคือเก่า เบิ่งโทรศัพท์นี่ก็บ่ได้เด้พี่น้องต้องได้กดนำ บ่ได้กดแล้วก็ ยากเจ้าเลย เพิ่นก็เป็นเพราะเพิ่นน้องแรปเตอร์ก็ ลูกไข้นี่ เมื่อยที่สุดพี่น้องเอ้ยซึ่งซึ่งจะแพงก็ส่ำบ่ได้นอนเนาะ แบบว่าระวังเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นตีงหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ เบิ่งเพิ่นเพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นไห้คันเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นไห้โลดได้เมื่อคืนนี้ ส่ำบ่ได้นอน เพิ่นไห้อีกประมาณตอนสี่โมงแม่สะแพงก็ลุกมาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ แม่สะแพงก็ส่ำบ่ได้นอน ไปเวียกแต่เช้าอีกตื่นแต่สี่โมงเพิ่นก็ไปเวียกเลิกห้าโมง มาก็เอาหลานต่อพี่น้องหลานอยู่นำเพิ่นเด้ ตื่นแต่สี่โมงครึ่ง ไปเวียกแล้วก็ มาเวียกห้าโมงพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย โดย อืม